วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่ศาลากลับใจ เรือนจำกลางอุดรธานี นายนพวัช สิงห์ศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ได้มาเป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติ ศาสนา และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีนายประมูลประเสริฐสุข ผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดอุดรธานี เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ซึ่งมีผู้ต้องขังในเรือนจำกลางอุดรธานีจำนวน สามร้อย คนเข้าร่วมงานดังกล่าว นายประมูลประเสริฐสุขได้เปิดเผยว่า ทางเรือนจำกลางจังหวัดอุดรธานีได้จัดโครงการเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติ ศาสนาและเทิดทูนพระมหากษัตริย์ เพื่อเจตนารมณ์ในการคืนคนดีสู่ชุมชน สร้างความสุข รู้จักสามัคคีอย่างยั่งยืน พร้อมทั้งปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติ ศาสนาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการน้อมนำแนวทางการดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตในสถานการณ์วิกฤตที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา หลังจากผู้ต้องขังพ้นโทษออกแล้ว สามารถดำรงชีวิตอยู่ด้วยได้ ซึ่งปัจจุบันมีผู้ต้องขังในเรือนจำกลางจังหวัดอุดรธานีอยู่จำนวน สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้กล่าวว่า ในการอยู่ดีกินดีมีสุข รู้รักสามัคคีอย่างยั่งยืนตามแนวทางของศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โดยพี่น้องประชาชนชาวอุดรธานีได้แสดงให้เห็นว่ารวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีความรักสมัครสมานสามัคคี ในการยึดมั่นในสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และพร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการแก้ปัญหาของชาติบ้านเมืองตลอดเวลา สำหรับประเทศไทยกำลังเผชิญกับปัญหาต่างๆนานับประการอันส่งผลกระทบต่อสังคมในภาพรวมและปัญหาที่สำคัญทำร้ายความรู้สึกของคนไทยทั้งชาติในขณะนี้คือ มีการบ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องการหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของปวงชนชาวไทย ซึ่งมีแนวโน้มขยายกว้างเรื่อยๆ ภายใต้เทคโนโลยีที่ทันสมัยและไร้พรมแดน ในส่วนการจัดงานในวันนี้ได้มีพลเอกพลางกูลกล้าหาญผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองบัญชาการกองทัพไทยได้มาบรรยายพิเศษให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และสร้างความเชื่อมั่นต่อชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ ถือเป็นการสร้างเกราะป้องกันต่อปัญหาปัจจุบัน และเป็นภูมิคุ้มกันในอนาคตได้อย่างดีด้วย